สูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ จะมีหลาย จ.เจริญสุข มาเก็บจากเมืองคอ ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปพี่ไอ้ไป ความดาบนะครับ ดันไปลูก ดันไปพี่ไอ้ ดันไป ดันไปพี่ไอ้ ดันไป ดันคือพี่ไอ้ ดันเมียเจ้าใส่ขอบเตียงเนี่ย ดันเข้าไป ดันไปพี่ไอ้ เอา บุกเข้าไป เออ แม่ง
17 รอบ เต้า เต้า 17 รอบ วางหางเรียบร้อย อย่าเพิ่งปั่น อย่าเพิ่งปั่น เห็นเจ้านายอยู่ไหนนี่ หางดี น้ำหนักถ่ายเทมันจะปลายหางนิดๆ นะครับ ลุ้นกันไปเบิ่งกันไปนำ อยู่ได้ได้ลุ้น ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นดูที่หมวกเลย จะต้องหมุนลงมาแบบนี้นะครับ รักษาระดับไว้
ผ่าน นี่คือบั้งไฟเต้านะครับ
ครับ 17 เต้า เบิ่งเลยนะครับ หาช่องเด้อลูกพี่น้องเด้อ
ครับผม ชัดเจน ชัดเจนนะ ชัดเจน
20 ผ่าน
ครับ เคยเห็นแล้วนะครับ บั้งไฟค่ายนี้
จอมลำดาบพิฆาต วนพายทั้งหมดเลยนะครับ
นะ มาเบิงน้ำเพิ่นเด้อลูกมาเบิงน้ำเพิ่นได้ช่องเด้อครับมาเบิงนะครับ เพราะว่าบั้งไฟนี่มันเบา ราคาบ่มี ปลายไม้บังนะครับให้มาเบิงในช่องนี้ กับยายกับเบิงน้ำ ครับผม นะ เบิง น้ำลูกน้ำหลานปฏิวัติมือให้เบิงนะครับ
ลงมา เพิ่ม 375
ครับ